สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยว พุทธสถานจีเต็กลิม จังหวัดนครนายกนะคะ พุทธสถานจีเต็กลิมนี้ก็เป็นพุทธสถานของคนจีนค่ะ เป็นพุทธสถานที่คนส่วนมากจะเข้ามากราบไหว้นะคะ ขอโชคขอลาภ แล้วก็มาแก้ปีชงค่ะ ท่านผู้ชมก็ดูตามย่าพรมานะคะ ถ้าหากใครที่เป็นปีชงอยากจะมาแก้ปีชงก็มาได้นะคะ ที่พุทธสถานจีเต็กลิม นครนายกค่ะ มาไม่ถูกก็ให้ Google นำทางนะคะ พุทธสถานจีเต็กลิมนี้ก็จะสร้างนะคะ มีรูปปั้นพระพุทธรูปนะคะ พระ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เยอะแยะเลย ตามทางที่เข้ามาก็เป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม พอเข้ามานี้ก็มี รูปปั้นของพระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นของเทพเจ้าที่อยู่ใน พุทธสถานนี้นะคะ พุทธสถานนี้ก็จะแบ่งนะคะ แบ่งแยกเป็น ส่วนๆไป ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้นะคะ เป็นจุดๆ มีจุดที่1ที่2ที่3ดูเหมือนจะหมดไปถึงที่9นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ต่างหากค่ะ เขาจะเขียนว่าวิมานพญาครุฑ ก็จะมีรูปปั้นพญาครุฑ แล้วก็รูปปั้นสิงห์ รูปปั้นนก มีรูปปั้นสัตว์นะคะ นานาชนิดนะคะ พญานาคก็มี แล้วมาถึงทางเข้า ในพุทธสถานนะคะ ที่เราจะไปไหว้ไปแก้บนไปแก้ปีชงกันก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณค่ะ อยู่ด้านหน้าเลย แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ เราก็เจอแล้วก็กราบไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพุทธสถานแห่งนี้นะคะ เขาก็จะมีการสร้างรูปปั้นนะคะ ไว้เยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นรูปปั้นช้าง รูปปั้นของพระพิฆเนศ ตรงนี้ก็หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีรูปปั้นเทพเจ้าของคนจีนนะคะ ในพุทธสถานแห่งนี้ก็จัดได้สวยงามนะคะ มีอาคาร หลายๆอาคารนะคะ ประกอบอยู่ในนี้ แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารด้วยนะคะ อาหารกลางวันมีค่ะ มีโรงทาน เราก็จะผ่านแต่ละจุดนะคะ เพื่อกราบไหว้สักการะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในพุทธสถานแห่งนี้นะคะ เป็นจุดๆไป แล้วเขาก็จะมีกำหนดว่าจุดไหนจะต้องใช้ธูปกี่ดอก เราก็ทำตามที่เขาเขียนค่ะ เวลาเราผ่านเข้ามาเราก็ไปที่โต๊ะ บริการจำหน่ายธูป เทียนดอกไม้อะไรนะคะ ก่อนที่ จะเข้ามา เราก็จะมีรูป ที่ วาดไว้ที่ฝาผนังนะคะ ที่พุทธสถานแห่งนี้นะคะ ก็ กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ เข้ามาก็จะได้เห็นนะคะ มุมต่างๆ อาคารต่างๆ แต่ละอาคารเขาก็จะวางเป็นอาคารอาคารไป แล้วเขาก็จะเขียนไว้ว่า ไหว้จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะคะ เราก็เดินตาม ป้ายที่เขามีไว้ แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ ที่คอยแนะนำเรา ในการกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เทพเจ้าที่อยู่ใน พุทธสถานจีเต็กลิ้มแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เวลาเรามาแก้ปีชงจะยืนค่ะ เพื่อรับแสงอาทิตย์ แล้วก็มีเทพเจ้าของเขา ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองอะไรเงี้ย แล้วแต่เขานะคะ เขาก็จะเขียนไว้ อาคารสถานที่ที่เขา จัดสร้างนี่ค่ะก็จะเป็นรูปแบบของคนจีน มุมนี้ก็มีพระบรมรูปของรัชกาลที่5ค่ะ วันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ค่ะ ในพุทธสถานแห่งนี้นะคะก็จะมีรูป ปั้นเจ้าแม่กวนอิม หลายองค์เลยค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมที่สร้างด้วยไม้หอมด้วยนะคะ อยู่ในอาคารค่ะ ถ้าเกิดเราเข้ามาไหว้เราก็จะพบเห็นนะคะ องค์นี้เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่นอกอาคารค่ะเป็นองค์ใหญ่ เขาก็จะมีสะพานให้เราข้ามไปนะคะ เพื่อไปกราบไหว้ ขอพรนะคะ กับเจ้าแม่กวนอิม แต่ละวัดนะคะที่ ยะพรไปมาไม่ว่าจะเป็น พุทธสถานหรือ วัดวาอารามต่างๆก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม เป็นส่วนมากนะคะก็จะมีเกือบทุกวัดเลย แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ ที่เห็นนะคะที่ไปเที่ยวมาก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณกับเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เกือบทุกวัด มุมนี้ก็จะเป็น มุมที่เขาสร้างเป็นพระพุทธรูปค่ะ เป็นองค์ๆนะคะตั้งอยู่ พุทธรูป ปางยืนนะคะ ยืนแล้วก็มี ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยสร้างมาค่ะ เขาจะเขียนชื่อนะคะผู้มีจิตศรัทธาที่สร้างพุทธรูปไว้ ด้านที่เป็นฐานค่ะ ตรงนี้ก็เป็น พระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็มีเกรูปปั้นเกจิอาจารย์หลายองค์ มีเทพเจ้าเงินทองเขาค่ะเทพเจ้าที่เขามาไหว้ขอพร ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะคะว่า มีสร้างพระองค์เล็กๆนะคะ อยู่ในนี้เป็นเยอะแยะหมดเลยค่ะ เขาก็ทำเป็นช่องๆนะคะ เพื่อบรรจุพระพุทธรูปนะคะ องค์เล็กๆ เป็นพระพุทธรูปตาม ปีเกิดค่ะของแต่ละคน เป็นรูปปั้นเกี่ยวกับ เซียนต่างๆ มาที่พุทธสถานแห่งนี้ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราก็จะได้เห็น พวกเทพเจ้าต่างๆของ ชาวจีนนะคะ ที่เขาได้สร้างไว้ แล้วก็ ให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะ ขอพร ในที่แห่งนี้ ย่าพรเคยมาที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มเนี่ยเป็นครั้งที่4แล้วนะคะ เคยมาแก้ปีชงครั้งหนึ่ง แต่หลายปีมาแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้มาแก้ปีชงนะคะ เพียงแต่มา กราบไหว้นะคะ ขอพร ตามปกติค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ใดสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ เขาเรียกว่าพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะคะ ให้ Google นำทางมาได้เลย เราก็จะได้มากราบไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาขอพร หรือจะมาแก้ปีชงก็แล้วแต่นะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ